สวัสดีครับผมแบงค์ Badgerman นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการฝึก front snap กันนะครับผม ส่วนกราฟิกด้านขวานี่ก็จะเป็นตัวอย่างของทิศทางที่เราเคลื่อนที่ก่อนที่จะทำการ snap นะครับ จะเห็นได้ว่าผม bottom turn ตามด้วย front side turn นะครับ ก่อนที่จะทำการเหวี่ยงมาในมุม 180 องศานะครับ โดยฝั่งที่เรากำลังฝึกอยู่นี้มันค่อนข้างที่จะยากกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็คือเราจะต้องพยายามย่อนะครับ แล้วก็เหวี่ยงตัวรวมถึงการถีบเท้าหลัง แล้วก็เอียงตัวไปด้านหลังนะครับ ถ้าเราไม่ถีบเท้านะครับ มันก็จะไม่มีแรงพอที่จะทำให้เราสามารถเหวี่ยงตัวหันกลับมาได้นะครับ ส่วนเหตุผลที่เราจะต้องเอียงตัวไปด้านหลัง เพราะว่าเราเหวี่ยงตัวมาด้านหน้า น้ำหนักมันจะเทมาด้านหน้านะครับ ถ้าเราไม่เอียงไปด้านหลังเนี่ย มันก็จะทำให้เราเสียหลักหน้าทิ่มได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นครั้งที่ผมทำพลาดนะครับ ถ้าสังเกตดีๆก็จะเห็นว่าผมย่อน้อยไปหน่อย แล้วก็ทิ้งน้ำหนักไปด้านหน้ามาก จนทำให้มันเสียการทรงตัวแล้วก็ล้มลงครับ ในเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะให้ทุกคนเน้นก็คือเรื่องของการวางท่าโพสในขณะที่เรากำลังจะ snap ให้เราย่อนะครับ แล้วก็จบด้วยการโพสท่าที่สวยงามนะครับ ก็วิธีการ snap ในแบบของผมก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับผม ถ้ากลับไปทำกันแล้วทำได้ไม่ได้ยังไงก็มาปรึกษาสอบถามได้ตลอดนะครับผมยินดีให้คำแนะนำครับผม ขอให้มีความสุขกับการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนะครับ สวัสดีครับ